เรียน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง รับผิดชอบศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการแข่งรถในทางและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง ขอขอบคุณท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในทาง อันเป็นการก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญแก่ประชาชนและเป็นภัยต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม อีกทั้งปัจจุบันยังปรากฏภาพข่าว และการรับแจ้ง
การยกเลิกเคอร์ฟิวยกเว้นบางจังหวัดเท่านั้นนะครับ ประมาณหกจังหวัดนะครับ ซึ่ง เกรงว่าปัญหาการ แข่งรถในทางซึ่งจะสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนยังอาจจะกลับขึ้นมาใหม่นะครับ ทางข้อหาสนับสนุนต่างๆนะครับ รวม เก้าร้อยยี่สิบสอง รายนะครับ มีการทำทัณฑ์บนกับบิดามารดาผู้ปกครองตามคำสั่งคสช ที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับจำนวน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะครับ มีการดำเนินคดีร้านค้าดัด
โดนข้อหาอะไรบ้างฮะ
ตอนนั้นมันโดนพรบฉุกเฉินกับ สนับสนุนนะครับ
พี่เป็นแอดมินกลุ่มไหนฮะเล่าให้ฟังนิดนึง
ใบใบรหัสเลสซิ่งครับ ใบรหัส
กลุ่มนี้มีสมาชิกเท่าไหร่ครับ
มีประมาณหมื่นหกพันคนครับ
เวลานัดรวมตัวกันทำอย่างไรฮะ
ก็โพสต์ตามเพจนะครับ
อืมแล้วยังไงฮะจากนั้น
ก็ทีนี้ก็โพสต์ตามเพจเมื่อก่อนนะครับก็โพสต์ตามเพจแล้วก็ มารวมตัวกัน
ยุทธครับ สำหรับสองเพจนี้จระเข้ซิ่งประเทศนนท์และพลังยี่เซดาโลปัจจุบันเนี่ยเป็นเพจที่งดการเคลื่อนไหวแล้วนะครับเนื่องจากในนนทบุรีมีการกวดขันจับกุมนะครับตอนนี้เพจที่เปิดขึ้นมาใหม่ก็จะมีสามเพจรถซิ่งพ่อลูกอ่อนแว้นปทุมธานีและหมอบปทุมนนท์นะครับซึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนการพิสูจน์ทราบตัวบุคคลนะครับ
ของสิงห์บุรีก่อนนะครับ จังหวัดก็จะเห็นจากที่นำมาแถลงข่าวในวันนี้นะครับซึ่งก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับมีทั้งรถจักรยานยนต์แล้วก็ท่อเสียงซึ่งไม่ได้มาตรฐานนะครับ ครับหลังจากบันทึกภาพเสร็จแล้วนะครับก็จะเรียนเชิญท่านประธานแล้วก็ผู้บัญชานะครับร่วมให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะครับบริเวณ ด้านข้างนะครับซึ่งตอนนี้ผู้สื่อข่าวได้ รอ ครับทางตำรวจนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณ นะครับ ผู้อำนวยการศูนย์ปราบปราม แข่งขันรถในทางนะครับและก็เป็นผู้เกี่ยวข้องสตรนะครับ ท่านพลตำรวจโท ผู้ช่วยผู้บัญชาการ
เดี๋ยวผมจะมองเข้า จำอยู่ได้ไหมผมรักอยู่ไหม รักเป็นเมชั่นผม เจ้าพึ่งน้อย แดง พึ่งน้อย เนี่ยลงเนี่ยงั้นเลย
ก่อนเกิดเหตุได้มีการสืบสวนหาข่าวนะครับทางสื่อโซเชียลนะครับข้อมูลท้องถิ่นนะครับถึงกลุ่มที่มีการรวมตัวนะครับ
ผลการระดมกวาดล้างเพื่อป้องกัน ในในช่วงที่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งของอบตเนี่ยครับในภาพรวมตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ในภาพรวมตอนนี้เราก็ทางแต่ละกองบัญชาการนะครับ ก็ได้มีการ ระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทั้งในออนไลน์หรือว่าทาง ไม่ใช่ออนไลน์ก็ดีนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เชื่อว่ามีแต่ละกองบัญชาการได้แถลงข่าว โดยเฉพาะผลการระดมกวาดล้างเรื่องอาวุธสงครามอาวุธปืนต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ละกองบัญชาการก็ได้จำนวนมาก ในส่วนของศูนย์ พี ซี ที นะครับ หรือศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยเราก็ได้มีการสืบสวนหาข่าวทางออนไลน์ แล้วเราก็ไประดมการตรวจค้นกันเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็สามารถดำเนินคดีได้ได้พบอาวุธไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนก็ดี เครื่องกระสุนปืนหรือว่าสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับจำนวนมากนะครับ เราก็จะ ซึ่งถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่เสี่ยงนะครับ ต่อการที่จะมีการเลือกตั้งทั่วประเทศนะครับ เพราะว่าอาวุธปืนต่างๆเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่การใช้ในการที่จะประทุษร้ายต่อชีวิตกันนะครับ ของผู้ผู้สมัครด้วยกันเองนะครับ
ถ้าเรามีพบเคสไหนไหมว่ามีการเตรียมอาวุธปืนเพื่อไปก่อเหตุทำร้ายกันเองระหว่างคู่แข่งหรือว่าทีมงานนะฮะ
ตอนนี้ก็ยังยังไม่ถึงขั้นที่จะมีการข่าวชัดเจนนะครับ แต่ว่าเราก็ป้องปรามไว้ก่อนนะครับ ทุก ทุกจังหวัดก็มีการระมัดระวังเรื่องนี้นะครับ จังหวัดที่จะมีความเสี่ยงสูงก็คือจังหวัดที่มีการแข่งขันสูงนะครับ ที่เป็น อบตที่มี มีพื้นฐานทางงบประมาณสูงนะครับ ซึ่งจะมีการแข่งขันสูงไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใหญ่ๆ หรือจังหวัดอะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะเพ่งเล็งเป็นพิเศษนะครับ
อย่างในพื้นที่ภาคหนึ่งนี่มีบ้างไหมครับพื้นที่ที่อยู่ในข่ายที่เราจำเป็นต้องมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ถ้า อืม
ทุกทุกภาคมีหมดนะครับ ภาคหนึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญโดยเฉพาะสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีนะครับอยุธยาต่างๆเนี่ยก็มีการแข่งขันสูงนะครับ
กำชับยังไงบ้างฮะในแต่ละพื้นที่
ซึ่ง หลังจากมีการระดมกวาดล้างกันพร้อมกันนะครับ ช่วงนี้ก็คือ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะครับ เพราะว่าการเลือกตั้งมีวันที่ ยี่สิบแปด พยนะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็ต้อง มีการ สืบสวนแล้วก็จับตาอย่างใกล้ชิดก่อนวันเลือกตั้งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงไฮไลท์เลยนะครับช่วงนี้
อย่างช่วงคืนคืนหมาหอนคืนที่บอกว่าจะมีอันนี้มากๆหน่อยเนี่ยเฝ้าระวังอะไรเป็น
ความผิดที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งต่างๆ ก็ถือว่าเราเฝ้าระวังบทว่าซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับ อะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราระมัดระวังและโดยเฉพาะเรื่องของ ประทุษร้ายต่อชีวิตและร่างกายและทรัพย์สินกันเองเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
แล้วอย่างวันจริงในวันที่มีการเลือกตั้งเนี่ยเราต้องมีการจัดกำลังตำรวจลงพื้นที่ไหนไปดูแลเป็นพิเศษ
ตอนนี้เราจัดกำลังเหมือนเป็นตาม ปกติของเรานะครับ ว่าทุกหน่วยเลือกตั้งก็จะมีเจ้าที่ตำรวจนะครับ จริงๆแล้วเจ้าที่จะต้องมีสองคนแต่ว่าถ้าหน่วยไหนจัดไม่ได้นะครับ ก็อย่างน้อยหนึ่งคน แล้วก็จัดเจ้าหน้าที่อื่นมาสนับสนุนกกตนะครับ ทุกจังหวัดเราได้มีการประชุมชี้แจงเตรียมแผนไว้เรียบร้อยแล้วครับ
มีการกำชับเจ้าที่อย่างไรให้วางตัวเป็นกลางบ้างคะท่าน
ก็มีได้มีการกำชับไปไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ทาง จุดไหนที่จะมีปัญหาต่างๆนี่ท่านผู้บัญชาการเองก็จะมีหน่วยงานที่ท่านอยู่ในมือท่านก็ลงไปช่วยได้ตั้งแต่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนนะครับกองกำกับสืบของแต่ละจังหวัดก็สามารถไปช่วยในโรง